สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาจิ้มลูกโป่งรถบัสหลากสีกันค่ะ เราจะเริ่มจากลูกโป่งสีอะไรดีนะ เอาลูกโป่งสีชมพูแล้วกันค่ะ
Twinkle, twinkle, little star,
Pink.
สีชมพู
how I wonder what you are.
รถบัสคันสีแดงพร้อมจะออกเดินทางแล้วนะเด็กๆ ไปกันเลย
Like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ลูกโป่งแตกไป1ลูก เหลือลูกโป่งอยู่4ลูก เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรกันดีคะเด็กๆ เอาลูกโป่งสีเหลือง
Twinkle, twinkle,
Yellow.
สีเหลือง
little star, how I wonder what you are. Up above the world so high,
รถบัสคันที่ 2พร้อมจะออกเดินทางแล้วนะ
like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ลูกโป่งแตกไป2ลูก เหลือลูกโป่งอยู่3ลูก เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรดีคะ เอาลูกโป่งสีเขียว
Green.
สีเขียว
รถบัสคันที่3พร้อมจะออกเดินทาง
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the
ลูกโป่งแตกไป3ลูก เหลือลูกโป่งอยู่2ลูกแล้วสิคะ เราจะเอาลูกโป่งสีอะไรดีเอ่ย
sky.
เอาลูกโป่งสีน้ำเงิน
Twinkle, little star, how I wonder What you are.
Blue.
สีน้ำเงิน
รถบัสคันที่ 4 พร้อมจะออกเดินทางแล้วเด็กๆ
Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are.
ลูกโป่งแตกไป 4 ลูก เหลือลูกโป่งอยู่ 1 ลูกแล้วสิคะ ลูกโป่งสีส้ม
Orange.
สีส้ม
รถบัสคันที่
Twinkle,
5 พร้อมจะออกเดินทางแล้วนะเด็กๆ
star, how I wonder what you are. Up above the world so high,
ว่าลูกโป่งก็แตกไปทั้งหมด 5 ลูกแล้วนะคะ ไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาสนุกกันอีกนะคะ คลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
little star, how I wonder what you are.